อาหารเช้าๆสุขภาพริมคอกครับ อาหารสุขภาพเช้าๆครับไข่ต้มครับ ไข่ต้มสดจากคอกเลย แล้วก็น้ำพริกผงครับ น้ำพริกปลาครับ แต่ว่าใช้พริกป่น แล้วก็ต้มผักข้างรั้วเหมือนกัน ดอกแค โอ้หลายอย่างเลยครับ ไม่รู้ต้มอะไรบ้าง เป็นอาหารสุขภาพเลย แล้วก็ผักชีลาวผักชีจีนครับ กินแล้วไม่เป็นมะเร็ง ครับนี่คืออาหารสุขภาพข้างคอกวัว หาทานครับ ถ้าท่านทานอย่างนี้ทุกวันนี้รับรองครับ อายุยืนสุขภาพดี ครับเป็นอาหารที่ปลอดสารพิษ ผักนี้ปลูกเองครับ ปลูกเอง ไม่มีสารพิษตกค้าง ครับ ต้มก็ได้กินสดก็ดีครับ น้ำพริก แล้วก็ไข่ต้มนี่ขาดไม่ได้เลยแนะนำเลยครับ อย่างน้อยสักวันละใบครับ ไข่ต้ม แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆครับ นี่คือความสุขข้างคอกวัว